สวัสดีค่ะ วันนี้อลิอันซ์ อยุธยาเปิดตัวสินค้าสุขภาพปลดล็อค Double Care นะคะ ถามว่าทำไมถึง Double Care สินค้าตัวนี้มีทั้งหมด สาม แผนค่ะ ความคุ้มครอง แปด ล้าน สิบห้า ล้าน แล้วก็ สามสิบ ล้านนะคะเอ่อเราจะ double วงเงินความคุ้มครองให้ เมื่อลูกค้าเป็นโรค สิบ โรคร้ายแรงนะคะ ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อวงเงิน สามสิบ ล้านนะคะ แล้วก็เผอิญเป็นโรคมะเร็งระยะลุกลามนะคะ วันที่ได้รับการตรวจและวินิจฉัยนะคะ วันนั้นความคุ้มครองจาก สามสิบ ล้านเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านค่ะ แล้วก็สามารถคุ้มครองไปอีก สี่ ปีเลยค่ะสำหรับ หกสิบ ล้านนั้น และหลังจาก สี่ ปีความคุ้มครองกลับมาเป็น สามสิบ ล้านเหมือนเดิมค่ะ และถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นโรคใหม่ไม่ใช่มะเร็งละเป็นโรคหลอดเลือดในสมองตีบยกตัวอย่างนะคะ ก็ความคุ้มครองพุ่งกลับขึ้นไปเป็น หกสิบ ล้านค่ะ อันนี้คือ Double Care ถามว่าทำไมวันนี้เราถึงให้ความสำคัญกับ สิบ โรคร้ายแรงนี้ เพราะว่าเราเชื่อค่ะว่าถ้าเกิดเป็นโรคเหล่านี้แล้วเนี่ย เอ่อ มันจะต้องใช้วงเงินในการรักษาสูงมาก แล้วก็วิวัฒนาการในการรักษานั้นเนี่ยมีการพัฒนาไป เอ่อ ไกลทีเดียวนะคะ เอ่อ การใช้เงินก็ถือว่าเยอะมากต่อหนึ่งการรักษา แล้วก็หนึ่งโรคนั้นเนี่ยไม่ได้รักษาครั้งเดียวแล้วก็จบนะคะ เราก็เลยเชื่อว่าความคุ้มครองที่มัน double แบบนี้เนี่ยน่าจะสามารถแบ่งเบาความรู้สึกของของผู้ป่วย แล้วก็แบ่งเบาภาระของผู้ป่วยได้นะคะ ก็ในแง่ของเบี้ยต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเพศหญิงอายุ สี่สิบ จ่ายเบี้ย สองหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยประมาณนะคะ อันนี้คือแบบไม่มีความรับผิดชอบส่วนแรก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีความรับผิดชอบส่วนแรกอะค่ะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเข้าโรงพยาบาล เอ่อ เราเอ่อคนที่จ่ายเบี้ยผู้ถือกรมธรรม์นะคะ จะต้องจ่ายความรับผิดชอบส่วนแรกประมาณ สามหมื่น แต่เบี้ยจะตกลงไปจาก สองหมื่นเจ็ดพัน จะเหลือแค่ หมื่นห้าพัน เองนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับร่วมรับผิดชอบนะคะ เพื่อทำให้เบี้ยต่อปีนั้นถูกลง แต่ว่ามันเป็นการจ่ายครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในปีนั้นเข้าโรงพยาบาลมากกว่าหนึ่งครั้ง ก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ก็ไม่ต้องจ่ายแล้วในความรับผิดชอบส่วนแรกนี้นะคะ ก็เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ถือกรมธรรม์ได้อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสินค้าแบบเหมาจ่ายนะคะ แล้วก็เป็นอนุสัญญาที่สามารถเอาไปแนบกับ ประกันชีวิตที่มันเป็นคุ้มครอง เก้าสิบ ปี จ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีนะคะ หรือว่าเป็นความคุ้มครอง แปดสิบห้า ปี จ่ายเบี้ย ยี่สิบ ปีก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ ปีนี้เนี่ยเรามาในแนวใหม่ในเรื่องของหนังโฆษณานะคะ เรามีทั้งหมด สาม เรื่อง แต่เป็น สาม เรื่องที่นำมุมมองของการรีวิว เอ่อของที่มีมีมูลค่า เช่นการรีวิวนาฬิกา การรีวิวห้องพักนะคะ หรือว่าการรีวิวบัตรเครดิตนะคะ เวลาที่เราพูดนั้นเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องของวงเงินของสิ่งที่มันจับต้องได้ นาฬิกาเอ่อราคาเป็นล้านอย่างเงี้ยนะคะ เรากำลังจะบอกว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่รู้สึกว่าอยากลงทุน อยากมี พอมีแล้วเราก็จะรู้สึกดีเวลาที่เราได้ใส่ใช่ไหมคะ เราก็เลยนำมาเปรียบเทียบว่าถ้าวันนี้เรามีวงเงินที่เรามองไม่เห็น แต่มันเป็นวงเงินที่มันเยอะ ไม่ว่าจะเป็น สิบห้า ล้านหรือ สามสิบ ล้าน แต่มันเป็นวงเงินที่สามารถมาช่วยเหลือเราในยามฉุกเฉิน น่าจะเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นเนี่ยมุมมองของการรีวิวของราคาแพง ก็เลยนำมาใช้กับการนำเสนอสินค้าสุขภาพปลดล็อก Double Care ในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็หนังเข้าใจง่ายค่ะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของเราหลายๆ ครั้งค่ะ เรามองออกไปข้างนอก เราลืมมองเข้ามาข้างในเนาะว่าถ้าเกิดสมมติมันเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ แล้ว เราพร้อมไหมกับการที่จะดูแลรักษาตัวเรานะคะ อยากฝากไว้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพร้อมลงทุนกับสุขภาพของเรากันดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเราไม่ควรพลาดค่ะ